ความคืบหน้าล่าสุดสส.ก้าวไกลชี้ชัดฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมผิดหลักใช้กำลัง UN ตำรวจทำผิดซ้ำซาก วันที่ 8 พฤศจิกายน 63 นายแพทย์เอกภพ เพรียรพิเศษ สส.จังหวัดเชียงรายพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมที่เดินขบวนมุ่งหน้าไปสำนักพระราชวังความว่าการฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมที่ไม่ได้มีลักษณะของการจลาจลถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎการใช้กำลังของสหประชาชาติ ฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐก็ยังทำผิดซ้ำซากกับผู้ชุมนุม ขณะที่ไอติม พริษฐ์ วัชรสินธุ อดีตผู้สมัครสส.พรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ในประเด็นดังกล่าวความว่า หลักสากลในการปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมของสหประชาชาติปืนใหญ่น้ำควรใช้ในเฉพาะสถานการณ์ไม่สงบเรียบร้อยร้ายแรง ที่มีโอกาสสูงที่จะนำไปสู่การเสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสหรือการทำลายทรัพย์สินอย่างกว้างขวาง อยากทราบว่าหลักสากลที่นายกบอกว่าตำรวจทำตามหลักนั้นคือหลักไหน ด้านความคืบหน้าล่าสุดเอราวัณรายงานเหตุชุมนุมเจ็บ5รายส่งโรงพยาบาลและกลับบ้านได้แล้วทุกราย เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 8 พฤศจิกายนศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินเอราวัณกรุงเทพมหานคร รายงานว่า มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ชุมนุมล่าสุด มี3รายเบื้องต้นนำส่งโรงพยาบาลกลาง2ราย และศิริราช1ราย ในจำนวนนี้1รายเป็นเจ้าหน้าที่อีก2รายเป็นประชาชน อย่างไรก็ตามต่อมาได้มีการรายงานเพิ่มเติมว่า รายงานผู้บาดเจ็บในพื้นที่การชุมนุมที่นำส่งโรงพยาบาล จำนวนรวม5รายนั้นเพศชาย4เพศหญิง1โดยนำส่งโรงพยาบาลกลาง4ราย โรงพยาบาลศิริราช1รายอาการเจ็บ4รายป่วย1รายแพทย์ให้กลับบ้านได้ทุกราย นอกจากนี้ยังมีความคืบหน้าตำรวจนำรถฉีดน้ำประชิดม็อบประกาศพร้อมฉีดใส่อีกครั้งผู้ชุมนุมลุยหรือลวดหนาม ตั้งแนวป้องกัน 8 พฤศจิกายนบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจุดนัดหมายชุมนุมโดยราษฎร วันนี้ เพื่อเดินขบวนยื่นจดหมายเวลา 17:30 น.ประชาชนทยอยนำจดหมายหย่อนลงในตู้ไปรษณีย์จำลองต่อมามีการเคลื่อนย้ายตู้ไปรษณีย์จำลองทั้ง4ตู้จากอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาไปยังหน้าขบวนเวลา 17:47 น.ประกาศเดินหน้า เริ่มเดินเท้าเคลื่อนขบวนไปยังสำนักพระราชวังจากนั้นผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนมาถึงบริเวณหน้าศาลฎีกาตำรวจประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงว่าจุดนี้ไม่สามารถผ่านได้เนื่องจากอยู่ในระยะ 150 เมตรจากเขตพระราชฐานและผิดกฎหมาย ผู้ชุมนุมขยับรถเมล์ที่จอดขวางอยู่ออก ได้1คันและพยายามเอาออกอีกจากนั้นตำรวจได้ฉีดน้ำแรงดันสูงใส่ผู้ชุมนุมแนวหน้า เวลา 18:30 น.พันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบรองผบก.น.1 ประกาศบนรถขยายเสียงว่า จะไม่มีการฉีดน้ำอีกจากนี้จะเป็นการเจรจา ให้ผู้ชุมนุมเปิดพื้นที่ว่าง 10 เมตร และประกาศขอโทษบอกว่าเมื่อสักครู่เป็นการพลั้งพลาดสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ชุมนุมพากันตะโกนด่าต่อมาเวลา 18:38 น.กลุ่มราษฎรได้มีการหลีกเลี่ยงให้รถปอเต็กตึงและทีมแพทย์เข้าไปยังหน้าขบวน และส่งสัญญาณให้มวลชนถอยกลับไปยังด้านหลังจากนั้นผู้ชุมนุมถอยร่น 10 เมตรตามที่ตำรวจประกาศแล้วนั่งลงจากนั้นรถปราศัยประกาศให้มวลชนหลบทางให้อาชีวะขึ้นมาด้านหน้า โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่ากาดอาสาของกลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเดินแถวออกไปสมทบกับแนวหน้าจำนวนมาก หลังจากที่มีกาดได้พยายามดันรั้วลวดหนาม ด้านหน้าศาลฎีกา ในขณะนี้มีการขยับรถฉีดน้ำแรงดันสูงเข้ามายังในจุดเดิมอีกครั้ง กลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มดัน รั้วลวดหนามมากยิ่งขึ้นต่อมาในเวลา 19:38 น.บริเวณศาลยุติธรรมกาดอาสาประกาศขอความร่วมมือตั้งแถวส่งแว่นหมวก ร่ม ไปด้านหน้าขบวนรถฉีดน้ำแรงดันสูงขึ้นดันแนวมาหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วทางด้านผู้ชุมนุมก็เตรียมเคลียร์รั้วลวดหนามแผงเหล็กประชิดแนวรถตู้แล้ว ในเวลา 19:40 น.มีรายงานเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนมีการนำกำลังเข้ามาสมทบเพิ่มเติม เวลา 20:10 น.มวลชนกลุ่มหนึ่งพยายามดันรถตู้ตำรวจที่กีดขวางอยู่ แต่ไม่สำเร็จ ประกอบกับมีลวดหนามวางอยู่ที่พื้น